สวัสดีค่ะ เปิดถุงนะคะ ช้อปปิ้งมาเรียบร้อยแล้ว ไปดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะคะวันนี้ อันนี้เป็นหมูแผ่นนะคะ มะเขือเทศค่ะ เอาไว้กินสดๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นโยเกิร์ตพร้อมดื่มนะคะ Lactipro นะคะ น้ำมันพืชค่ะ Sonneblummen นะคะ รีวิวสินค้านะคะ ไปช้อปปิ้งได้อะไรบ้าง จากเน็ตโตะนะคะ แครอทค่ะ กินสดๆนะคะ แครอทอร่อยค่ะ บรอกโคลีแช่แข็งนะคะ ถ้าซื้อสดมาแป๊บเดียวก็กินไม่หมดก็ได้ทิ้งนะคะ ก็เลยซื้อแบบผักแช่แข็งมานะคะ ใส่ช่องฟิตไว้เนาะ วางบนโต๊ะก่อนนะคะ อ๋อ แอปเปิลค่ะ อันนี้ทับแอปเปิลทับแอปเปิลโอเคค่ะ ชิ้นต่อไป น้ำพันนะคะผลน้ำส้มคั้นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ชิ้นต่อไปสุดท้ายหรือยัง อ่า อันนี้ซื้อมา ซื้อมาสองขวดนะคะ แช่เย็นนะคะ อ่า ชิ้นสุดท้ายนะคะ ผักแช่แข็งอีกแล้วใส่ช่องฟิตไว้นะคะ มีถั่วลันเตา มีแครอท เอากลับหัวของใครกลับ อ่า ถั่วลันเตาแครอทนะคะ ผักกะหล่ำ แครอทขาว โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปด้วยนะคะ จะมีสินค้าอะไรใหม่ๆมารีวิวให้เพื่อนดูนะคะ ฝากคลิปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Have a nice day ค่ะ บ๊ายบาย